แน่ใจนะว่าไม่ดู ดูไม่ดู ดูไม่ดู ดูไม่เสียตา โอเค โรสอะไรวะ โรสเกมโรสเหรอโรส ลามิเลียอ่านภาษาไออ่านตัวเขียนไม่ออก นี่ต้องเริ่มระดับเกือบ hard Which the last one selected with the power in my hand a single load อ๋อ นางพญานักตบ ปัก ปัก ว่าอ้าว อ๋อ ต้องหลบงี้ ไอ้หน้ามีเคาน์เตอร์ มีเคาน์เตอร์ ไอ้เหี้ยเคาน์เตอร์ไม่โดน อ่า เคาน์เตอร์ อะไร อะไร หลบเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ ไม่ใช่ คิดที่เข้า หลบ อุ้ย ไม่โดน อือหือ win Next round begin ไฟ อันน่ะ มีหลบ มีหลบ เฮ้ย วืด ไม่ได้ครับ ต้องเก็บกุหลาบไว้ใช้ตอนบอส เฮ้ย วืด เมาส์ช่วงนี้ก็เอิดปรับ ดีเอ้ย เร็วอีก อืม ได้เวลาแล้ว เอ้ย วืด เมาส์บางทีก็เร็วไป เฮ้ย เมื่อกี้คอสะบัดนะสะบัด ไอ้เหี้ยเมาส์เร็วจังวะ เออ เมาส์อืด เออ ไม่น่าปรับ ระหว่างเล่นเลย ปรับความเร็วเมาส์ระหว่างเล่น หน้าบวมแล้ว ใจเย็นพ่อ ใจเย็น นี่ หน้าสะบัด อืม win ไม่ดูจริงเหรอครับ กำลังดราม่าได้ที่เลย
กำลังเข้ามอนเลยครับ
ไอ้ฝัด นี่แม่บ้าน แม่บ้าน แม่บ้าน หน้าสะบัด หลบเคาน์เตอร์ แม่บ้านหน้าสะบัด ไอ้หลบจังวะ เอ้า ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยครับ เมื่อก่อนเล่นบ่อย ตีโดนทุกนัด หลบทุกดอก เคาน์เตอร์ทุกแผลที ฟับหน้าสะบัด อืม อืม อุ้ย มีวืด อืม หน้าสะบัด ไม่มีทาง เฮ้ย หน้าสะบัด โอ้โจ โจเฮ้ย วืด หน้าสะบัด หน้าสะบัด เฮ้ย วืด เฮ้ย หน้าสะบัด หน้าสะบัด เฮ้ย วืด ปัก หน้าสะบัด ปัก หน้าสะบัด ปัก
Finish her!
แบง win
Excellent.
Next round begin
Fight!
Fight ปัก เฮ้ย เฮ้ย โอ้โมเมนต์ในตำนาน โอ้ Game over. What the